富士山が私を呼んでいる。
ฟูจิซังเรียกหาเราก็มาสิคะ รอบนี้เราขับรถมาจากอุเอโนะใช้เวลา 2 ชั่วโมงครึ่ง ขับรถมาไกลมาแวะที่จุดพักใจตรงนี้ได้นะ จุดนี้คือฟูจิคาวะ Service Area เป็นจุดพักยอดนิยมบนทางด่วนโทเมอิ มีทั้งศูนย์อาหารร้านของฝากและสตาร์บัควิวฟูจิซัง มื้อกลางวันเราไปทานที่ฟูจิเทมปุระอิดาเต็นถึงจะรอคิวนานหน่อยแต่อาหารอร่อยมากนะ ปกติไม่ชอบทานของทอดแต่ต้องยอมให้ร้านนี้เขาเลย พออิ่มก็เริ่มง่วงต้องแวะเติมของกันที่คาเฟ่ฮาโอสเตย์และแล้วก็ได้เวลาขับรถไปที่พักของเราแล้ว รอบนี้เราพักที่คาวากุจิโกะคันทรีคอเทจบัน ได้มาคืนละ 6,800 บาท พักได้ 4 คน คนละพันกว่าบาทแต่ได้วิวฟูจิแบบโคตรจึ้งเสพบรรยากาศหน้าบ้านแล้วเราไปดูในบ้านกันดีกว่า ห้องนอนกว้างมากวางเตียงเรียงไว้ให้ 4 คนพอดี และยังมีห้องทาทามิสไตล์ญี่ปุ่นให้เราอีกด้วย ฟูจิซังยามค่ำคืนก็สวยไปอีกแบบ ข้าวของเครื่องครัวที่นี่เขามีให้ครบ ขับรถไปซื้อของสดมาทำอาหารทานกันได้เลย ในห้องน้ำเขาก็มี bathtub มาให้ด้วย ต่อไปเป็นโชว์การแต่งตัวของซามูไรในยุคเอโดะ คือคุณพี่เขาเตรียมชุดมาแบบไม่นัดเราเลยอะ และแล้วก็ได้เวลามื้อค่ำแบบ chef's table คุณพี่เขารังสรรค์เมนูตามใจเชฟ อร่อยจนต้องพูดว่า โออิชิ
富士山、きれい、うれしい。